มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ชายขับกระบะชนท้ายรถบรรทุก รถพังยับใครเห็นก็ว่าไม่รอดครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนต่างเข้ามาพูดถึงกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุที่หลายคนเห็นแล้ว ต่างคิดว่าไม่รอดแน่ๆครับ โดยได้มีเหตุการณ์รถกระบะชนท้ายรถสิบล้อบรรทุกเป็ด บริเวณถนน สามหนึ่งเก้า พนมปราจีนบุรี ใกล้เคียงหน้าวัดบ้านซ่อง หมู่ แปด อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา เมื่อเจ้าหน้าที่รุดตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบว่ารถกระบะตอนเดียวสีแดง ชนท้ายรถบรรทุกขนเป็ด สภาพด้านหน้าพังยับ ยุบถึงบริเวณคนขับหลังคาเปิด ตรวจสอบภายในรถพบชายหนึ่งราย บาดเจ็บเล็กน้อย นั่งอมยิ้มอยู่บริเวณเบาะด้านหน้ารถหลังพวงมาลัย จึงให้การช่วยเหลือนำตัวออกมาจากตัวรถ เบื้องต้นได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย เจ้าตัวไม่ประสงค์ไปโรงพยาบาลครับ ด้านนางสาวเอ ลูกสาวเจ้าของรถบรรทุกเป็ด กล่าวว่า รถบรรทุกของตนนั้นได้ไปรับเป็ดที่จังหวัดกาญจนบุรี และนำมาส่งที่บางนา โดยในช่วงที่เกิดเหตุนั้น ได้ตบไฟเลี้ยวเพื่อจะเลี้ยวเข้าบ้าน แต่ในจังหวะนั้นได้มีรถกระบะคันดังกล่าวพุ่งชนอย่างแรง จนคิดว่าต้องมีคนเสียชีวิต แต่โชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ